ศรีสุวรรณ จรรยา เรียกร้องปปช.ไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาปมซื้อลอตเตอรี่ชุดใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ชี้เป็นการส่งเสริมขายหวยเกินราคาจ่อร้องผู้อำนวยการสำนักงานสลากเอาผิดอาญาผู้ขายต่อ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ที่สำนักงานใหญ่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.นนทบุรีนายศรีสุวรรณ จรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อ ปปช. เพื่อขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กรณีควักเงินซื้อหวยชุดงวดที่ผ่านมาตกใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่เกินไปกว่าที่สำนักงานสลากกำหนดอันถือเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้แม่ค้าขายหวยกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มีโทษทั้งอาญาและจริยธรรม กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ได้เดินทางพร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนพ่อค้า แม่ค้าและภาคเอกชน โดยเดินเท้าออกจากพรรคไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเพชรบุรี ไปลงสถานีสุทธิสาร ซึ่งระหว่างเดินทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดเมืองไทยภัทรย่านสุทธิสารนั้น นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้แวะดูแผงลอตเตอรี่และได้ควักเงินซื้อลอตเตอรี่ชุดละห้าใบรวมสิบสามชุดหกสิบห้าใบราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท ตกใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยนายกรัฐมนตรีเป็นคนเลือกเอง ไม่ได้เปิดเผยว่าเลือกเลขอะไรบ้าง แต่แม่ค้าลอตเตอรี่เผยภาพลอตเตอรี่บางส่วนที่ถ่ายไว้ก่อนที่นายเศรษฐาจะมาเลือกซื้อ พบว่ามีเลขเด็ดสามตัวท้ายทั้งหมดเจ็ดชุด ประกอบด้วยเลขท้ายสามตัว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด และ ศูนย์สองห้า แม้การซื้อหวยดังกล่าวผลปรากฏว่าหลังการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้าสิบเอ็ด ทำให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาถูกหวยในงวดดังกล่าวด้วยก็ตาม แต่การซื้อหวยที่เกินราคาดังกล่าวเป็นการชี้ให้เห็นว่า นายกรัฐมนตรีให้การส่งเสริมสนับสนุนการขายหวยที่เกินราคากว่าที่สำนักงานสลากกำหนดเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายขัดหรือแย้งต่อนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการควบคุมราคาให้ไม่เกิน แปดสิบ บาทมาโดยตลอดการกระทำดังกล่าวแม่ค้าขายหวยย่อมมีความผิดตามหมู่ สามสิบเก้า แห่งพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ในส่วนของผู้ซื้อนั้นตามประมวลกฎหมายอาญาหมู่ แปดสิบสาม และหมู่ แปดสิบหก ถือว่าเป็นตัวการร่วมและหรือเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดอีกทั้งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงอาจมีความผิดเกี่ยวกับการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีกด้วยด้วยเหตุดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาร้องต่อ ปปช.ขอให้ดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดตามครรลองของกฎหมายปปช.ในวันนี้ และหลังจากยื่น ปปช.แล้วได้เดินทางไปร้องให้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อยู่ตึกใกล้ๆกับ ปปช.ได้ดำเนินการสอบสวนและแจ้งความเอาผิดทางอาญาต่อผู้ขายสลากเกินราคาทั้งผู้ขายและผู้สนับสนุนต่อไปด้วย นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด